เงินมันซื้อผมไม่ได้ครับ จุดยืนสำคัญที่ทำให้ผมยังคงยืนหยัดอยู่ในรั้วโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ตลอดระยะเวลากว่า สิบแปด ปีเต็ม ครูสกลเกลี้ยงประเสริฐ เมื่อปี สองห้าสี่หก เป็นก้าวแรกที่ผมเข้าสู่โรงเรียนแห่งนี้ มันเป็นความท้าทายการทำงานของผมอย่างยิ่ง ที่จะทำให้โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี กลับมาโด่งดังในวงการฟุตบอลนักเรียน เพราะโรงเรียนแห่งนี้ในช่วงแรก ไม่มีแม้กระทั่งสนามฟุตบอล ไม่มีทีมฟุตบอลดั้งเดิมเลย ดันจะเอาเด็กในโรงเรียนมาเตะฟุตบอลก็ไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นข้อห้ามที่เน้นการเรียนวิชาการเป็นหลัก ผมจึงต้องเริ่มบุกเบิกความเป็นสายเลือด Blue Army ตั้งแต่นั้นมาครับ ทำทุกส่วนทุกหน้าที่ที่จะก่อร่างสร้างความฝันให้เกิดขึ้นจริงครับ ตั้งแต่ตระเวนหานักฟุตบอลจากทั่วประเทศ เพื่อมาเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนถึงขั้นผ่านประสบการณ์ กินเลือดจระเข้สดๆกับเหล้าขาว เพื่อแสดงความจริงใจต่อผู้ปกครองเด็กว่าจะสามารถดูแลลูกเขาให้ถึงฝั่งฝันได้ ผมก็เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วครับ สู่การรวบรวมขุนพล มาดำรงสร้างชื่อเสียง สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลนักเรียนเยาวชน อยู่กันแบบใจแลกใจ ไม่มีความสะดวกสบาย นอนห้องแอร์ ดั่งโรงเรียนใหญ่ มีแต่หอพัดลม กับคำว่าวินัยสำคัญยิ่งครับ ที่ตัวของผมนั้นจะเป็นทั้งครู พี่ และเป็นทั้งพ่อคนที่สอง แก่นักฟุตบอลโรงเรียนทุกคนครับ เด็กกินอะไรผมกินด้วย เด็กไม่มีรถเดินทางไปแข่งขัน ผมต้องใช้เงินส่วนตัวที่เก็บมาจากอาชีพครู จัดการซื้อรถบรรทุกมือสอง มาใช้รับส่งเด็กไปทุกสนามทั่วประเทศไทยครับ ทำแบบนี้ทุกวันทุกเดือน จนเวลาผ่านไปร่วมปี ดังคำปณิธานที่ผมได้เคยให้ไว้ว่าจะขอเวลา สาม ปี จะทำให้โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี เป็นทีมฟุตบอลนักเรียนขาสั้นชั้นนำของประเทศไทยให้ได้ ทำให้ปรากฏการณ์ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นทันทีครับ เมื่อวงการฟุตบอลไทยได้คุ้นหูคุ้นตา ในชุดผู้เล่นหลักอย่างเจ้าพี ศศลักษณ์ไหประโคน จักริดเวชภิรมย์ วิศรุตอิมุระ ณัฐวุฒิสุขสุ่ม สรายุทธสมพิมพ์ ปรากฏบนหน้าสื่อโซเชียลและสื่อโทรทัศน์แทบทุกช่องครับ กับการกวาดแชมป์รายการดังๆของประเทศไทยอย่างมากมาย อาทิเช่น ฟุตบอลเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสี ฟุตบอลกรมพละศึกษา ฟุตซอลกรมพละศึกษา จนกลายเป็นการต่อยอดสู่ใบเบิกทางแก่เด็กๆในทุกชุดทุกคนที่มีเส้นทางสู่นักฟุตบอลอาชีพครับ ในไทยลีกทุกคนรวมไปถึงทีมชาติไทย พร้อมพาชื่อเสียงของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี ขึ้นมาผงาดเป็นทีมฟุตบอลโรงเรียนชั้นนำของประเทศไทยในทันทีครับ ดังคำปณิธานที่ผมได้ให้เอาไว้ครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อเสนอจากโรงเรียนดังๆในประเทศไทยที่เชื่อมั่นในฝีมือการคุมทีมของผม ยื่นทั้งเงินจำนวนมาก หน้าที่การงานที่มั่นคง แต่สิ่งเหล่านี้มันซื้อตัวผมและจิตใจของผมไม่ได้ครับ เพราะทุกสิ่งที่ผมทำ ทุกสิ่งที่ผมสร้าง คือสิ่งเดียว การตอบแทนโอกาสที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้ให้เอาไว้กับผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันคือจิตวิญญาณที่ผมจะสานต่อความสำเร็จนี้ต่อไป ถึงแม้ในเวลาปัจจุบันที่ผันเปลี่ยนผ่านการสอนศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า ส่งศิษย์ถึงฝั่งรุ่นแล้วรุ่นเล่า ผ่านถ้วยแชมป์ในรายการดังๆมาแล้วหลายต่อหลายรายการ สู่วันเวลาที่น่าใจหายเมื่อวัยเกษียณเข้ามาถึง ที่จะต้องสละหน้าที่ของการฝึกสอนในโรงเรียน และจากการคุมทีมฟุตบอลโรงเรียน มันช่างใจหายมากนะครับ ตั้งแต่วันแรกจวบจนถึงวันนี้ รวมเวลากว่า สามสิบห้า ปี ผ่านทุกประสบการณ์ทุกบทเรียนที่ผมได้เผชิญครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เช่นเดิมคือ จุดยืนที่ผมจะสานฝันแก่เยาวชน ให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ ยังคงอยู่เช่นเดิมครับ เพราะสิ่งที่ผมทิ้งไว้คือผลงาน ผลผลิตจากเยาวชน และชื่อของผมครูสกลเกลี้ยงประเสริฐ ยังคงเป็นตำนานให้ผู้คนได้จดจำและพูดถึง นั่นคือความฝันอันสูงสุดของผมครับ